ร้องออกมาสุดเสียง วิ่งหนีเตลิดไปด้วยความกลัว จนมาถึงศาลา
เสียงดังเอะอะอะไร
พระอาจารย์แม่ ดิฉันถูกผีหลอกเจ้าค่ะ
ที่แบบนี้มันก็ต้องมีเป็นปกตินั่นแหละ เธอเองก็น่าจะรู้ดีไม่ใช่เหรอวิมล
แต่ที่ดิฉันเห็นเป็นนางชีหัวขาดนะเจ้าคะ
พระอาจารย์แม่ได้ยินอย่างนั้นก็ชะงักไป ก่อนจะให้วิมลขึ้นมาบนศาลา หลังจากได้นั่งพักจนความกลัวเริ่มลดลง วิมลก็ได้ถามถึงสิ่งที่เธอเห็น พระอาจารย์แม่เล่าให้ฟังว่า เมื่อหลายปีก่อน มีแม่ชีชื่อแม่ชีสี เป็นคนที่ปฏิบัติอย่างเคร่งครัด และอาศัยอยู่ในกุฏิหลังนั้น แม่ชีสี ได้เสียชีวิตอย่างลึกลับในคืนวันพระใหญ่ ร่างของแม่ชี ถูกพบในกุฏิ ในสภาพศีรษะขาดหายไป โดยไม่มีใครรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น ซึ่งหลังจาก วิญญาณของแม่ชีสี ก็ยังคงวนเวียนอยู่ในศูนย์ปฏิบัติธรรมแห่งนี้ไม่ยอมไปไหน แต่ก็สันนิษฐานว่า แม่ชีสีนั้น ตั้งใจทำพิธีกิโยตินตนเอง เพราะท่านหมกมุ่นกับการปฏิบัติธรรมมากเกินไป มีความโลภในบุญ แต่การทำร้ายตัวเองนั้น ได้กลายเป็นบาป ที่ฉุดรั้งให้แม่ชีสี ต้องวนเวียนรับใช้กรรมจนไม่ได้ไปผุดไปเกิดเช่นนี้ หลังจากได้ฟังเรื่องราวจากพระอาจารย์แม่ วิมลก็ได้ทำบุญกรวดน้ำ อุทิศส่วนกุศลให้แม่ชีสี หวังให้ดวงวิญญาณไปสู่สุคติ เช้าวันถัดมา บรรยากาศในศูนย์ปฏิบัติธรรม ก็กลับมาเป็นปกติอีกครั้ง เสียงสวดมนต์ในยามดึกก็ได้หายไป วิมลรู้สึกถึงความสงบและสบายใจ ในการปฏิบัติธรรมที่ศูนย์แห่งนี้ จนถึงวันที่เธอกลับ เรื่องราวของแม่ชีสี่ กลายเป็นตำนานที่ถูกเล่าขานกันต่อมา ที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมบนเขา บางคนที่มาที่นี่ ก็ยังพบเห็นแม่ชีสี่ วนเวียนอยู่ไม่ไปไหน ราวกับว่าวิญญาณของแม่ชีสี่ ได้เข้ามาทำให้วิมลหรือคนที่ฝักใฝ่ในธรรม ได้เรียนรู้และเข้าใจธรรมมากขึ้น ว่าคนเรา ไม่ควรไปยึดติดกับการทำบุญมากเกินไป และประสบการณ์นี้ ก็ทำให้